อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีครับ สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายแปลงที่ดินสาธารณประโยชน์บริเวณหนองคึกฤทธิ์นะครับตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอเป็นพื้นที่ต้นแบบดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งให้กับประชาชนครับ ที่ห้องประชุมพระยาศรีสุริยราชวรานุวัฒน์นะครับชั้นสามอาคารหนึ่งศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริจังหวัดอุดรธานีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบูรณาการร่วมมือกับจังหวัดและก็ภาคีเครือข่ายโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ประยุกต์และอารยเกษตรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีผู้นำศาสนาพร้อมด้วยคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนประชาสังคมผู้แทนเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม
ในการประชุมครั้งนี้ค่ะก็ได้คัดเลือกพื้นที่เป้าหมายนะคะซึ่งเป็นแปลงที่ดินสาธารณประโยชน์บริเวณหนองคึกฤทธิ์บ้านหนองแสงหมู่ที่หกตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะซึ่งก็เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์พื้นที่สามสิบแปดไร่ด้วยกันคัดเลือกให้มาเป็นพื้นที่ต้นแบบค่ะในการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งของประชาชนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เกิดการพัฒนาแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนค่ะ เรียกสั้นๆว่าพื้นที่หนองวัวซอก็ได้นะ
ครับ
ใช่ค่ะ